ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมภัคครับรับบทเป็นเจ้าใน Two World ครับ
สวัสดีครับผมม่อนนะครับรับบทเป็น วายุใน Two World ครับ
ครับ
ใกล้ April Fool's Day แล้วมีเรื่องโกหกอะไรที่อยากสารภาพ
เรื่องโกหกนี้ให้พี่ม่อนก่อนเลย
ให้พี่ก่อนเลยอ่ะ
ให้พี่ก่อนเลยครับ
ทุกคนรู้ไหมว่า
เออ
ผมเนี่ยชอบกินทุเรียนมากคือทุกวันคือเนี่ยหน้าร้อนแล้วจะเมษาแล้วนะเป็นหน้าที่ทุเรียนกำลังออกดอกออกผลนะเพื่อนก็จะแบบว่า
เออ อืม ครับ อ่า
เอาทุเรียนมาให้กินเราอ่ะเป็นคนชอบถ่ายรูปทุเรียนกับครอบครัวอย่างนี้ไงแบบมีแม่คุณแม่ก็จะทำข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนมาให้กินใช่ไหมเพื่อนก็เอามาที10ลูกบ้าง 5ลูกบ้างคือเยอะนะแล้วเป็นทุเรียนจากจันทบุรี
เออเออ ครับครับพี่ ครับผม ครับ โอ้โห ครับพี่ เออ
สุดท้ายคืออะไรรู้ไหมจริงๆผมไม่ได้กินทุเรียน
ครับ
แต่ <laughs> ครับนั่นแหละ
เออ
แต่เพื่อนอะคิดว่ากินเพื่อนก็เลยส่งมาเยอะ
ก็ถ้าเพื่อนเห็นอยู่ในเพื่อนได้มาดูคลิปนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าเอามาฝากนะแล้วเดี๋ยวพี่เอามาแบ่งให้ผมสักพวงสองพวงเขาเรียกเป็นอะไรนะพุทธทุเรียนนะ เป็นลูกลูกสองลูก
เป็นลูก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 
<laughs> นะครับอ่ะสำหรับผมเองก็
ผมไม่มีอะไรให้โกหกครับ
จริงๆอย่างนี้แล้วกันเอาเรื่องนี้ไปแล้วกัน ผมอะโตมาอายุป่านนี้แล้วใช่ปะ แต่ผมชอบบอกแบบก็เคยมีคนมาถามผมว่าแบบเออเนี่ย ขี้แตกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ <laughs> ผมอยากจะบอกว่า ประมาณแบบ ปีที่แล้วผมยังขี้แตกอยู่เลย
จริงเหรอ
อืม ครับอันเนี้ยสารภาพ อันนี้คือเรื่องจริงแล้วคุณรู้ป่าวว่าผมขี้แตกที่ไหนแต่อันนี้ไม่ต้องรู้หรอก <laughs> ประมาณนี้แล้วกันครับ ครับผมก็ฝากผลงานของเรา2คนด้วยนะครับ Two Worlds โลก2ใบใจดวงเดียวครับที่
อ่า
iQIYI 2ทุ่มตรงนะครับผมนะอ่ะฝากช่องติดตามหน่อยครับพี่ม่อน
อ่ะ ฝากติดตามด้วยนะครับ IG นะครับม่อนสแลชด้านล่าง
เออ
เตชินครับผม
ครับผมแล้วก็pakvarayu นะครับฝากติดตามด้วยครับบ๊ายบาย